บาร์บี้ตอน เคนเป็นแฟนใคร
ไม่เคยเข้าวันที่17
อืม
ตอน5 โมงเย็น
อืม อืม อืม
นี่มันขึ้นลอตเตอรี่อ่ะ เดี๋ยวต้องไปตรวจก่อนนะตรวจหวยตรวจเพื่อจะถูกรางวัลใหญ่
หน่วยแพทย์ได้เดินทางมาเพื่อรับฝ่าบาทแล้ว
สโนไวท์และพรานป่าในศึกมหัศจรรย์
นายคนจู มีอะไรหรือเปล่า เด็กคนเนี้ย สูญเสียทั้งพ่อและแม่
ใช่
เจ้าฝ่าทัพจะดูแลนางด้วยนะ ได้ไปเลย
โอ้ย นี่ฉันนอนยังไงกันเนี่ย กว่า เอว วันนี้ก็วันศุกร์แล้วทำไมเคนยังไม่มาอีกนะ
เธอจำคำที่ข้า บอกแก่เจ้าได้มะ
นี่ฉันต้องไปโทรหาเคนปะเนี่ย
ข้าสัญญาข้าได้ไหมว่า จะจดจำคำพูดของข้าและเทิดทูนมันตลอดไป
ใส่ชุดที่ดีๆก่อน นะเดี๋ยวเวลาไปต้อนรับเคนเคนจะได้อู้หู นมใหญ่จัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ว่าสวยจังยังไงกันล่ะ ตื้อตื้อ ตึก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  อ้าวบาร์บี้จ้า รอใครอยู่ล่ะเนี่ย เมื่อกี้ฉัน โอ๊ย เมื่อกี้ฉันล้มอะ เมื่อกี้ฉันได้ยินนะว่าเธอ บอกว่าใครจะมาน่ะ ชื่อ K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  อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ชื่อเคนะคะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง งั้นฉันไปก่อนละ นี่ ฉันขอบอกหน่อยสิ เธอมีแฟนแล้วเหรอ ก็น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเพิ่งคบกันมาเอง อ๋อ งั้นเหรอ แล้วของอะไรอะเต็มเลยตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันไปหยิบมาก่อนนะ ของตรงนี้เต็มเลย อ๋อสำหรับหนูก็เคนนะคะ เธอมีชุดเคนด้วยเหรอ เธอเอามาจากไหน พอดีว่าเคนบอกว่า เคนบอกว่าให้ซื้อค่ะ เพราะว่าบ้านไฟไหม้หมดก็เลยไม่มีค่ะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นใส่ไว้ในตะกร้านี้เลยค่ะ แต่ว่ามันใส่ไม่ได้อะ ไม่เป็นไรค่ะหนู หาที่ใส่ตะกร้าใหม่ก็ได้
นั่นอะไรอะเพื่อน ไหนจะงาน ไหนจะ present งาน ไปฟิตเนสแล้วก็มื้อเย็นกับพ่อแม่แฟน
จ้าจ้าจ้า
บีรอคาเพอร์ฟอร์แมนซ์เม็ดฟู่วอเตอร์ลิเมนช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาทสำหรับผู้อ่อนล้าอ่อนเพลีย บีรอคาเพอร์ฟอร์แมนซ์
ยัง ตึกตึกตึกอ้าวสาวๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ อุ้ยตายสภาพรถ ว้ายว้ายว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมมันเห็น พอดีว่าเคนฝากมาบอกฉันว่าวันนี้จะมาน่ะ มาวันนี้ด้วยแต่วันนี้วันศุกร์นะคะคงไม่มากันหรอกค่ะ ทำไมจะไม่มาล่ะไม่เชื่อไปดองหาพี่เคนเลยฉันนอนก่อน เฮ้ย ขี้นอนจริงๆเลยอ่ะ อันนา ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณชมพูแค่นี้ก็ไม่เป็นไร นิ่งนอง นิ่งนอง เอ๊ะใครมาใครมาไปรับสิ อาจจะเป็นแฟนเธอก็ได้นะ ค่ะเดี๋ยวมานะคะ นิ่งนอง นิ่งนอง เฮ้ยไม่งั้นผมบุกค่ะเฮ้ยใครเนี่ยผมเองบาร์บี้ คุณเหรอเนี่ยทำไม ไม่เห็นหล่อเลย ว้าย หล่อจังเลยนะเนี่ยแหมมีแฟนอย่างนี้ก็ไม่บอก <laughs> คุณชมพู คุณไปนั่ง พักก่อนได้ไหมคะครับ คุณก็จะขวางผมสิ คุณ มาดีๆแล้วพูดเพราะๆได้ไหมคะ ครับครับครับ มันนี้คือว่าเป็นแฟนของที่ฉันเองค่ะ ชอบรูปผัวอะไรอย่างนี้
โอ้จังหวะดีจังเลย
ใช่ไหมคะ ใช่ครับ แหม
พรุ่งนี้ลงมาขาเดียว
มีแฟนอย่างนี้ก็ไม่บอกนะบาร์บี้
จังหวะดีจังหมดดีไปหมดเลยพรุ่งนี้ลงมาขาเดียวไม่ต้องขึ้นไปข้างนอก ไม่ต้องขึ้นไปข้าง กรุงเทพเอ้ยพลอยโอ้โหถ้า หนูเล่นอะไรพี่เลนนะเนี่ยถ้าเกาะพ่อไม่ติดนะหนูหัวฟาดเลยนะ
<laughs> ความจริงผมพูดเองครับ
กอดแม่ดีกว่า ไม่ใช่อะถ้าหลุดมือนะหัวฟาดเลยนะ
น่าเสียงใคร ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ
กอดแม่ดีกว่า
คือว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเสียงอะไร
จ้าเอ๋
โอ้ย
เดี๋ยวเขาจะอาบน้ำแล้วร้อน เฮ้ยกางเกงสวยสวยอะ
ผมคิดสั้นนะคะ คือ พูดอะไรไม่เข้าท่าดีกว่า ไปซะละ มาค่ะที่รักแล้วมาจูบกันค่ะครับผม
มินิโอริโอแบบซองเพียง10 บาท มีจำหน่ายที่เซเว่น
<laughs> คิดว่าจะดูเหรอ
ออกไปเที่ยวไทยกันดีกว่า
นี่เลยต้องเผยแพร่วิดีโอซะ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
มาแล้ว
สะใจจริงๆ
ผมขอแสดงความยินดีกับทีมนักกีฬาของไทย รวมถึงทีมงานทุกคนนะครับ
<laughs> ไปดีกว่า
ในการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกม ที่ล่าสุดประสบความสำเร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน และ 3 เหรียญทองแดง
อืม
นับว่าเกินความคาดหมายที่ตั้งเป้าไว้เราจะได้อย่างน้อย 4 เหรียญทองนะครับ
นี่
ประเทศไทยได้ส่งตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน
ฉันอัดวิดีโอแล้วนี่ยะ อะไรคะฉันเปล่าทำอะไรนะคะ
กีฬาที่พิการครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 46 คน
อ๋อข้อหาไม่ได้ทำอะไรอะนะ
เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา 10 ชนิดกีฬา
ฉันเห็นเธอค่อมๆเนินๆนะ
จากทั้งหมด 23 ชนิดกีฬา
แถมยังหลอกผู้ชายหลับป่าเธอได้เลยนะใช่ไหม
ผมจำได้ว่า พบปะพูดคุยกับคณะนักกีฬา
ฮะใช่ไหม
คนพิการทีมชาติไทยเมื่อ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น
พลอย
ผมทราบว่าแต่ละคนได้มีการฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ
อะไรกันคะ
อย่างมุ่งมั่นที่จะนำชัยชนะและความสุขกลับมาฝากเป็นของขวัญให้กับคนไทยทุกคน
ไม่ใช่เธอดูวิดีโอนี้สิ
แม้ว่าเรื่องเหล่านี้จะไม่ใช่บางคน ก็ขอให้ความยากลำบาก แต่ก็จะบรรลุเป้าหมายในที่สุด
ไม่จริงนะคะไม่จริง
ภายใต้การพัฒนาอย่างมีระบบแผน
หุบปากไปเลย และเชิญเอาผู้ชายของเธอไปด้วย
ยุทธศาสตร์ และผมก็หวังว่านักกีฬารุ่นพี่รุ่นน้องจะมีการแลกเปลี่ยนถ่ายทอดประสบการณ์
เอาไปเลยตะกร้าเนี่ยเอาไปเลยค่ะ สมน่ะ
เช่นเดียวกับกลไกประชารัฐ
จบแล้วนะคะ
ที่รัฐบาล พยายามจะสร้างความเชื่อมโยงห่วงโซ่คุณ
อุ้ย ทำให้คลิปยากใกล้วันเกิดพอแล้วด้วยอุ๊บ
ทางเศรษฐกิจของประเทศ